วันนี้มาอีกแล้วนะฮะ โอ้ดูกันต่อนะดูกันต่อ ลงไปหลายคลิปแล้วนะฮะ คลิปหนึ่งประมาณ 8-10 นาทีนะเอาแค่นั้นพอเนาะมากกว่านั้นไม่ไหวนะกลัวสมาชิกจะเบื่อเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดไทนะฮะตลาดไทนะมีพัดลมนี่ของใหม่วันนี้ ของใหม่ที่ถูกฮาตาลิเนี่ยนะ400 บาท นี่นะฮะ โอ้โหถูกอย่างถูก นี่
อ๋อซีเลยครับ เดี๋ยวเปิดรถฝน
นี่
สีใช่ไหมพี่
ฮาตาลินะ ดูดิ ไม่ใช่ของมือสองของใหม่เลย
มา801
468
468อยู่พี่
ไปต่อนะไปต่อ
468
นี่
8054พี่
มีทหารโอ้โหนี่ อันนี้ก็เป็น โซน ทหารนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะที่ใช้ในการดำรงชีพในป่าโอ้โหนี่ โอ้นี่ พั่วก็มีนะพั่ว มีพั่วสนามโอ้เตาแก๊ส โอ้โห เด็ดจริง หมวกก็มีนะฮะ ไป โอ้ตัวตุ่นตุ๊กตาเยอะจริงเนี่ย โอ้โหนี่ตัวไหนอยากได้นะฮะไม่มีที่อื่นมาดีที่นี่นะเนี่ย M&M โอ้เยอะแยะไปหมด โอ้โหนี่ช่างงอนช่างอยู่โอ้ยกุ้งอะไรเนี่ย กุ้งมังกรเนี่ยโอ้ยสตาร์ โอ้โหเด็ดเด็ด ไปฮะไปเรื่อยๆนะ อีกไกลเลยนะ <laughs> โอ้นี่ร้านนี้ขายอะไรวะเนี่ยอลังการ โอ้ พระเจ้าช่วย จะเอาอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ อยากได้อะไรวะเนี่ยมาหาเอาทางเนี้ย ค้อนนะ โอ้โห โอ้โหโคตรน่ารักเลยอะ โอ้โหเนี่ยประแจไขควง มีอะไรบ้างวะเนี่ย เยอะขนาดนี้ โอ้โห โอ้โหอะไรที่คิดว่าไม่มีเนี่ยมาดูที่นี่นะ <laughs> สุดยอด โอ้ตะไบ นี่นะ โอ้โหดอกสว่านนี่ โอ้ โอ้ยมีทุกอย่าง การงานสร้างจริง หมด โอ้โหขายอะไรบ้างเนี่ย เยอะแยะเลยนะฮะ อ่ะมือถือมือสอง นี่สมาร์ทโฟนนะฮะแท็บเล็ตหัวเสียบ โอ้นี่สายหูฟัง สายหูฟัง โอ้โห จะเอารุ่นไหนวะเนี่ย นี่นะมาเลือกเอาเลยนะอยากได้รุ่นไหนโอ้โห เยอะจริง นะ โอ้โห
โทรศัพท์ ผมขายคอมส่วนใหญ่
นะ อ่ะ ถ้าใครเวียนหัวก็ขออภัยด้วยนะฮะดูไปสนุกๆนะดูไปเรื่อยๆ นะลำโพงนี่ นี่ลำโพงห่อถุงอย่างดีเลยเนี่ย โอ้โหนี่ Family Sony เนี่ย Sony นะนี่ Sony นะ ลำโพง นะ home theater นะฮะห่อถุงกันฝนไว้ก่อนนะฮะเขากันฝนไว้ก่อนเพราะช่วงนี้ฝนตกนะ นี่นะ โอ้โห นี่นะ Sony Sony นี่นะ โดนฝนไม่ได้นะ นี่เขาว่าหมวก โอ้โหนี่หมวก กับแว่น โอ้โหแว่นนะฮะ โอ้โหแว่นแต่ละอย่างขายถูกมากนะ เดี๋ยวดูหมวกดิ โอ้โห แฟชั่นสุดๆนะฮะ ไปต่อนะไปต่อเดินไปเรื่อย ตอนนี้ก็สัก5 โมงกว่าได้แล้วนะ นะ อากาศกำลังดีเลยนะฮะ นี่ซอยไหนก็ไม่รู้แล้วนะฮะ เดินไปเรื่อยละตรงนี้โซนข้างหน้าจะเป็นอาหารนะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอาหารนะฮะโซนนี้จะเป็นอาหาร นะตึกนี้นะ เดี๋ยวผมต้องไปหาไส้กรอกกินละ ได้ละ อ่ะเดินต่อเลยเดินซอยนี้ต่อดีกว่า เขาจะมีธงด้วยนะเนี่ยธงเป็นสัญลักษณ์นะ โอ้รถเข็นรถเข็น
ก่อนนั้นนะครับสอบถามไหมนะครับ
เนี่ยมีที่นั่งกินด้วยนะฮะนั่งกินกันสบายๆเลยเนาะ นี่เลยเนี่ยขาตั้งเหรอ โอ้โหมีหัว ขาต่อ นี่ไง
สวัสดีค่ะพี่ ขายงานอะไหล่งานชุดงานชิ้นมีรอบคันรถเลยค่ะ
โอ้ สุดยอดเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย ขาเอ่ย โอ้โห อะไรทุกชิ้นเลยฮะ
ใช่น็อตตัวเดียวก็มี ฝาเกลียวก็มี
สุดยอด
ฝาเกลียวเฉพาะฝาเกลียวครอบมีทุกเบอร์เลยค่ะ
โอ้ไม่ต้องซื้อทั้งชิ้นนะไม่ต้องซื้อทั้งอันนะเสียอันไหนซื้ออันนั้น
ใช่
นี่
อันนั้น10 บาท
นี่นะฮะ นี่นะ
อะไรเสียดูได้สั่งของมาไม่ครบแวะร้านนี้นะคะ
โอ้ สุดๆนะฮะ พวกขาจับนะขาจับมือถืออะไรพวกนี้นะฮะ นี่ก็เป็นทองเหลืองนะ กันต่อไปกันต่อ นะมีขาทองเหลืองนะ เพลงหมอลำจะติดไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะไปละ ไปละ โอ้เสียงดีจริงไอ้ตัวเนี้ย ตัวเล็กจิ๋วเลย580 บาทนะนี่ฟานาติกนะ580นึกว่าจะเสียงตัวใหญ่นะนึกว่าได้ยินเสียงนึกว่าโอ้โหตัวอย่างเบลิ่มนะตัวนิดเดียว นะ นี่ฮะเขาก็มีเพลงฟังเนาะ ร้านค้าก็เอาเพลงมาเปิดฟังสบายๆนะถังน้ำ ถังใส่ปุ๋ยใส่อะไรเงี้ย จักรยานมือสองนะมีโอ้โหมีโช้คด้วยนะ คันนี้โบราณมาก เครื่องมือเยอะนะเครื่องมือเยอะ หมายความว่า ถ้าคุณหาที่ไหนไม่เจอคุณลองมาเดินที่นี่สักวันนะ รับรองนะ เพลิน นะสายช่างนะสายช่าง สายช่างเพลินมากนะ โอ้สายช่างเพลินมากนะ เขาบอกว่าสายช่างเพลินสุดๆ เพลินสุดๆ เนี่ยฮะเดินไปเรื่อยนะเดินไปเรื่อยๆนะ ซอยข้างหลังนี่ไม้แขวนเสื้อโอ้โห อันนี้สวยงาม โอ้โหนี่ตัวหมุดปักรถยนต์นะฮะนี่ หมุดตัวเล็กๆเนี่ย พวกที่กิฟนะกิฟ ตอนรถยนต์ที่ขาดนะ มาหาตัวอย่างมาหาแถวนี้นะ เยอะแยะเลย ไม่หามาจากไหนเยอะแยะไปหมดนะ ตัวละ5 บาท5 บาท กิฟที่แบบพวกตอนแกะรถยนต์ออกมานะฮะแล้วมันขาดเลยเนี่ย กิฟเยอะแยะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นปูนนะสบายๆนะ เดินกันเพลินๆนะสบายๆนะอากาศดีๆเย็นๆสบายๆ อ่ะ ไม่อยากจะถ่ายแบบ เหวี่ยงไปไกลนะบางที ต้องมายืนดูนะเนี่ย เยอะแยะหมด นะไม่รู้อะไรก็เยอะแยะหมดนะต้องมาดูเองฮะ นะ ทีดูจากกล้องนะมันก็ผ่านๆไปนะ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะดูไม่ทั่วเลยนะ อ่ะ นี่มีแอมด้วย
มาตลาดนัดกันปะเนี่ย
ดึงดูดดึงดูดนี่นะ
เออเลยมาเลย
โอ้โห
เออเลยมาเลยอย่ามาเข้าไปบ้าน
ลาเล่นะฮะเนี่ยพีวีนะฮะแอมคีย์บอร์ดนะ โอ้โหเนี่ย ชุดนี้ชุดอันนี้เลยฮะชุดจัดงานนะมีสปอตไลท์ด้วยนะสปอตไลท์ยิงไฟนะ นี่เป็นญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่น อ่ะโผงหลังอีกแล้วนะฮะมาต่อ นี่นะฮะ ไปเรื่อยนะดูไปต่อผมเดินไปถึงไหนไม่รู้เนี่ยอ่ะไปเดี๋ยวเดินไปทางนู้นบ้างดีกว่า